สวัสดีค่ะ มาแปลทีเซอร์ EP ห้า อัปเดตรายการ YouthWithYou ซีซั่นสอง
野兽的哈。
怕不怕？
ใกล้จะได้ชมกันแล้วสำหรับรายการ YouthWithYou รายการ Survival เฟ้นหาไอดอลจีน ที่กำลังจะปล่อย EP ห้า ออกมาให้ชมกันในวันนี้ พร้อมกับการเปิดตัว Mentor X คนแรกของรายการ ซึ่งแอดก็ได้นำทีเซอร์มาแปลให้เพื่อนๆฟัง จะมีอะไรอัปเดตใน EP ห้า นี้มาดูกัน
各位青春制作人，大家好。
โปรดิวเซอร์รุ่นเยาว์ทุกท่าน ที่นี่คืออ้ายฉีอี้ รายการวัยรุ่นวัยฝันซีซั่นสอง
今天的
การประเมินตำแหน่ง
位置测评，
让我们一起。
เราคือผู้ควบคุมรายการและเวทีแห่งนี้
看不出来
ดูไม่ออกเลยว่ามี monster อยู่ในใจพวกคุณ
啊。
怕不怕？
กลัวไหมคะ ต่างจากตอนที่อยู่กับตัวเองมาก จุดเด่นที่ทำให้ชนะก็เหลือแต่เสียงของพวกเราแล้ว
声音。
态度的。
คุณมีทัศนคติที่ดีมากๆ
训练生们。
พวกคุณต้องอยู่ที่นี่เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้
见证者。
今年开始啊，我们每
ผมก็จะไม่ได้อะไรเลย
老师的加入。
Monster X กำลังจะมาถึง นี่ค่ะ เป็นทีเซอร์ก่อนที่จะปล่อย EP ห้า ออกมาให้ชม จากคลิปจะมีการเปิดตัว Mentor X คนแรกของรายการโยคะหลิน หลินโย่เจีย นักร้องชาวไต้หวัน เขาคือผู้ชนะของ One Million Star Season วัน เป็นทีวีเรียลลิตี้ประกวดร้องเพลงในไต้หวัน ก็มาคอยดูกันนะคะ ว่าเขาจะมามีบทบาทอย่างไรกับรายการ YouthWithYou ที่กำลังจะปล่อยออกมาให้ชม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
现在马。